รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้ครับ มันกันให้สุดไปเลยนะครับ รถยนต์ครับ Mercedes-AMG GT R ครับ ที่สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผมบอกได้เลย นี่สุดของสุดครับ AMG GTR ระดับซุปเปอร์คาร์ที่แบบรถในสนามแข่งชัดๆอ่ะไปดูดิว่าทำไมโด่งดังจังในสนามแข่งในระดับนานาชาตินี่ GTR นี่มาแรงมาก วันนี้เอามาจับวิ่งบนถนนให้ดูกันนะครับ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ครับ จับรุ่นใหญ่ของ touring เอามาให้ดูหน่อยกับ Harley-Davidson Ultra Limited ครับ เบาะนั่งสบายๆ มีเครื่องเสียงฟังเพราะๆ ขี่กันเพลินๆ ติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ นี่คือรถแข่งครับที่มันวิ่งบนถนนได้ ผมบอกแบบนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันรถแข่งชัดๆ คือถ้าไม่สนุกไม่มีความสุขในสไตล์แบบ racing จริงๆเนี่ยอย่ายุ่งกับรถคันนี้ครับ เพราะนี่คือ Mercedes-AMG GT R ครับ รถที่สมรรถนะต้องบอกว่าเต็มเปี่ยม เต็มพิกัดมาแบบท็อปที่สุดแล้วในไลน์ของ เอ เอ็ม จี สิ่งที่ต้องพูดถึงก่อนเลยคือสมรรถนะครับเครื่องยนต์ วี แปด เทอร์โบคู่ ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร เกียร์นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ เป็น ดี ซี ที เจ็ด speed แล้วยังไม่พอสมรรถนะรวมกันแบบนี้ ศูนย์ถึงร้อย นี่ประมาณ สาม วินาทีกว่าๆ เท่านั้นเอง สามจุดห้า สามจุดหก โดยประมาณ top speed เขาเคลมเอาไว้ สามร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ ผมบอกเลยว่าอันนี้คือที่สุดของที่สุดกลับมาว่ากันต่อของตัว AMG GTR คันนี้นะครับ ผมไล่ตั้งแต่ด้านนอกโลโก้เบนซ์อยู่ตรงกระจังหน้ากลมๆ มีตัวลิ้นนะครับสปอยเลอร์ด้านหน้าเนี่ยมีตัวลิ้น diffuser ด้านล่าง ซึ่งกดปุ่มตรงนี้มันจะขยายออกด้วยนะ บางคนบอกเฮ้ยไอตัวนี้มันขยายออกเพื่ออะไรช่วยในเรื่องของแรงกดแรง G นะครับ ด้านข้างมีโลโก้บอกว่าเป็น bi-turbo ฝากระโปรงนี่มีเจาะลายเป็นระบายอากาศนะครับ เป็นตะแกรงระบายอากาศไว้หน่อย ขยับมาเรื่องของล้อเบรกใส่มาเต็มที่เต็มพิกัด แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นพวกคาร์บอนไฟเบอร์ อันนี้ผมเลยบอกเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเท่อย่างเดียวนะ สมรรถนะมันได้ เพราะน้ำหนักมันเบา แล้วมันช่วยในเรื่องของพวกแรงกดอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นตัวลิ้นตัวสปอยเลอร์เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แม้กระทั่งตัวหลังคาเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ช่องเก็บของด้านหลังพอเก็บของสัมภาระได้ แล้วก็ท่อไอเสียก็ต้องบอกว่าเสียงทุ้มสตาร์ทเครื่องนี่อารมณ์แบบ เร้าใจมาเลยอ่ะแบบซุปเปอร์คาร์เลยว่างี้ดีกว่า ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีพวกคาร์บอนลายคาร์บอนพวก Kevlar พวกนี้ตกแต่งด้วยสีดำแต่ว่าขอโทษนะ เครื่องเสียงก็ยังต้องให้ความสำคัญอยู่ Paddle Shift มีผมชอบตรงตรงนี้มีปุ่มโหมดปุ่มปรับโหมดการขับนะครับ จะเป็น C เป็น S เป็น S Plus Sport Plus หรือจะเอาแบบแข่งนะครับ Track เลยเป็น Race ก็ได้นะครับ เลือกกดตรงนี้ได้หมด แล้วก็แผงตรงกลางเนี่ยเลือกตัด Auto Start Stop เป็นฝั่งซ้ายเป็นดังวิทยุเลือกตัด Auto Start Stop ขยายสปอยเลอร์เอ่อเสียงท่อไอเสีย ฝั่งขวานี่เป็นโหมดการขับขี่นะครับ ตัวระบบเกียร์ของการขับขี่ว่าจะเป็นยังไง เลือกเอาจะเอาเป็นสปอร์ตหรือจะเอาเป็นแบบเอ่อ manual ก็ช่วงล่าง แล้วก็มีตัว ระบบ traction control ช่วยด้วย พวงมาลัยเนี่ยเป็น Alcantara ใส่รายละเอียดมาครบๆ เบาะเนี่ยนั่งสบายมาก ผมบอกเลยเป็นเบาะแบบเบาะแบบ bucket แบบรถแข่ง แต่ว่านั่งไม่อึดอัดนะ นั่งชิลๆ สบายๆ ปรับไฟฟ้าได้ด้วย ความเจ๋งอยู่ตรงนี้ ตัวมาตรวัดดิจิตอลต่างๆ เนี่ยต้องบอกว่าเห็นรายละเอียดค่อนข้างครบชัดเจนนะ แล้วก็มี touchpad อยู่ตรงนี้ ตรงกลางมีให้ control ได้ แล้วก็ตรงนี้ใช้แบบนิ้วโป้งสองข้างซ้ายขวาเนี่ยเลื่อนดูได้เลยนะครับ ต้องการดูรายละเอียดอะไร เรียกว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับ กดคันเร่งแต่ละครั้งเนี่ยผมบอกเลยว่า torque ระดับ เจ็ดร้อยเนี่ยโอกาสดึงโอกาสสะบัดมีค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เป็นการปรับในรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ก็ยังมีครบ มีสวิตช์โหมดปรับถ้าเป็นเอ่อ race mode นะครับ สามารถที่จะปรับในตัวของ traction ตรงนี้ บิดสวิตช์ปรับได้ อารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบรถแข่งเลยว่าอย่างนั้นดีกว่า แล้วก็ feeling ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทุกเม็ดนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือเป็นเรื่องของการทำงานของระบบเกียร์ ลักษณะการทำงานต่อเนื่องของเกียร์เนี่ยทำงานต่อเนื่องได้แบบลื่นไหล smooth มาก ไม่ทำให้กำลังของเครื่องหายไป ไม่ทำให้ลำบากกระโชกโฮกฮากผ่านไปแบบสบายๆเลยทีเดียว ในตัวของการ control เนี่ยผมบอกเลยว่าถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ แม้ว่าจะเป็นรถที่คือดูแบบนี้เหมือนกับ balance ไม่ดีนะ หน้ายาวท้ายสั้น แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆ แล้วด้วยระบบต่างๆ ด้วยการ set up รถมาของ Mercedes-AMG เนี่ยทำให้รถคันนี้ขับได้สนุกทำให้รถคันนี้ขับได้ง่าย รายละเอียดที่สามารถที่จะปรับลงในรายละเอียดได้เยอะเยอะมากทำให้คนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ รถคันนี้เนี่ยถ้าใช้ในเมืองนะครับ อาจจะ กระด้างหน่อย แม้ว่าอยู่ในโหมด comfort แล้วก็ตามนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าอาจจะกระด้างหน่อยเพราะว่าธรรมชาติของรถมันเป็นอย่างนั้น นอกจากนี้เนี่ยยังมีในโหมดที่เลือกได้เนี่ยยังมีโหมดให้เลือกแบบเป็นแบบ drag ด้วยนะครับ ทางตรงจับเวลามีรายละเอียด คือเหมือนกับทุกอย่างถูกถูกถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจากตัวที่เป็นสนามแข่งอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ AMG GTR มีเนี่ยผมถึงบอกว่านี่คือรถแข่งในคราบรถถนนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ แต่คุณต้องรู้และคุณต้องเข้าใจถึงจะใช้งานได้ถูกต้องครับ ถามว่ารถคันนี้มันต้องนิยามว่าอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะสำหรับผมอ่ะมันเป็นรถแข่งที่จดทะเบียนวิ่งบนถนนได้ แต่เป็นรถแข่งที่ยังได้ฟังเพลงเพราะๆยังได้แอร์เย็นๆอยู่ด้วยสำหรับเจ้า Mercedes-AMG GTR คันนี้ต้องบอกว่าราคาค่าตัว สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาทเนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องคุณต้องรู้จักอะว่าเขาคือใคร อย่าได้ ขับรถคันนี้แล้วบ่นว่าโอ้มันแข็งมันกระด้างนั่งไม่สบายไม่ใช่ อย่างที่สองเลยคือต้องใช้โหมดของรถคันนี้ให้เป็นโหมดที่อยู่ในเรื่องของการขับขี่โหมดที่อยู่ในเรื่องของการปรับรายละเอียดต่างๆ แม้กระทั่ง Race Mode Track Mode ใช้ให้เป็นแล้วคุณจะสนุกกับมัน แต่ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วก็นั่นหมายความว่าคุณอยากจะได้ความแตกต่าง คุณอยากได้ความเป็น rare item เพราะว่าเจ้า Mercedes-AMG GT R คันนี้ มันจะแตกต่างกับบรรดา Porsche บรรดา รถซุปเปอร์คาร์ต่างๆ ที่เห็นวิ่งกันอยู่ น้อยนะครับที่จะมีโอกาสได้เห็น และผมเชื่อว่าจำนวนของคนที่ได้ครอบครองก็มีไม่ได้เยอะอยู่แล้ว เพราะนั้นเป็นเจ้าของแล้วก็มีความสุข แต่ถ้าไม่ใช่อยากได้ความสบาย ผมแนะนำว่าไปคบกับ จี ที ซี Roadster ครับ ถอยลงไปไปเอา จี ที ซี Roadster ซะเลย แต่ถ้าอยากสุดแล้วก็ต้อง AMG GTR คันนี้แหละครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ได้เวลาทำงานของเราสองคน
<laughs> ทำงานสมควร
แล้วก็คนบางคนก็นั่งพักไป คันนี้ต้องบอกว่าพี่ใหญ่ในตระกูลทัวริง
โอ้ เกิดแต่ยังไม่ใหญ่สุดใหญ่สุดยัง
คือคือคือใหญ่สุดแต่ว่ายังไม่ท็อปสุด
อ๋อ
ในตระกูลทัวริงเนี่ยปีนี้เนี่ยเขาขยับเอา
ครับ
Heritage Classic ขึ้นไปเป็นตัวเริ่มต้น
ไอ้ยะช่วงกลาง
เออไอ้นี่ตระกูลทัวริงแต่ที่คุณบอกว่าสุดหรือยังยังไม่สุดเพราะมันมี
อืม
Ultra Limited ซี วี โอ ไง
โอ้โหโอ้โหนะเอาโอเคโอเคเออโอเคนึกออกแล้ว
เออ สองล้านกว่าสองล้านปลายแตะสามล้านน่ะ
เออสอง สองล้านปลาย
คือมันมีรุดขึ้นไปอีก
เออ
ใช่ไหม
ใช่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 
เพราะนั้นแต่อันนี้ถือว่าเป็น Ultra Limited ที่ถือว่าเป็นตัวใหญ่แล้วในตระกูลทัวริง
อืม
ขี่มาแล้วเป็นไง
รู้สึกว่าอันดับแรกเลยมันหนัก
เออ
คือตอนยกรถนะบอกเลยหนักหนักเลยแต่เวลาเมื่อเมื่อเมื่อรถเมื่อรถเขาได้ ลอยตัวแล้วอะมันเป็นอะไรที่สนุกขี่เพลิน
อืม
อยากจะกระแทกคันเร่งกับปื๊ดเดียวเลยวืบรอบมาไวช่วงล่างดีเครื่องเสียงเพราะเลยอะ
อันนี้อันนี้ต้องบอกว่า standard นะ
เออนี่ขนาด standard เออ
ชุดนี้ติดรถนะเออ
แล้วมันคือมันมีฟังก์ชันต่างๆเอ่อขี่แล้ว มีแต่ช่วงช่วงชิลอาจจะยังไม่ชินเพราะว่ามันจะอยู่ตรงเนี้ย
ระดับสายตา
นั้นเออเราอาจจะต้องแบบแต่เมื่อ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 นั่งหมอบลงมานิดเนี่ยเออ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะนะแล้วก็โอ้ฟังชงฟังก์ชันเขามีเยอะอะ
ที่สำคัญเลยคุณรู้ไหมว่ารถคันนี้เป็นฮาร์เลย์ที่มีหม้อน้ำนะ
นั่นน่ะสิเด้อตอนแต่ผมยังมองหาหม้อน้ำมาอยู่ไหน
นี่อยู่ในนี่ฝั่งนี้ก็มีแต่มันอยู่ในนี้ ในกระดองนี่คุณมองเข้าไปคุณจะเห็นมีพัดลมไฟฟ้ามีทั้งสองข้างเลย
อ๋อผม เออตอนแรกได้ยินเสียงฟูเอ๊ะเราก็มอง
ใช่ไหมได้ยินเสียงพัดลมไฟฟ้า
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเราจะชินเนี่ยเอ่อหม้อน้ำไปอยู่ตรงแบบตรงอยู่ข้างหน้าเลยอ๋อเข้ามาซ่อนไว้ในนี้
จะอยู่ข้างหน้า ใช่คือผมจะบอกให้ว่าเปิดสวิตช์เนี่ยไม่ใช่บางคนบอกเฮ้ยถนัดกับเปิดสวิตช์ตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ เปิด
ต้องบิดก่อน
นี่ใช่ไหม
นี่ต้องบิดคอก่อน
นี่ แล้วบิดสุดบิดสุดก็ไม่ได้
อ่าถ้าบิดสุดนี่มันจะ
มันสตาร์ทไม่ติด
ไม่สตาร์ทไม่ติดนะครับ
อืม
อ่าและระบบของคันนี้นี่เป็นหน้าจอสัมผัสแล้ว
ใช่ใช่หน้าจอซ้ำติด
เป็น touch screen แล้ว
ใส่ถุงมืออะไรก็จับติดได้นะไม่จำเป็นต้องแบบว่าถุงมือไอ้นี่เลย
ติดได้เลย นะเชื่อมเข้าไปได้เสร็จเรียบร้อยมีไฟตัดมงตัดหมอกมาให้
อืม ครบ
มาตรวัดอะไรนี่ทุกอย่างมีมาครบ แล้วก็นี่ครับ
ครบเลย นี่เพลงเสียงมัน
เฮ้ยผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงติดรถชุดนี้เมื่อเช้ามาเพลินๆร้อยสามร้อยสี่นี่เพลงยังได้ยินอยู่นะ
อืม อ่าเออ
แล้วคุณเลือกได้คุณจะ fade ตรงไหนเหมือนรถยนต์เลย
อืมเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นหน้าจอสองอันเมื่อกี้
เลือก fade ไปข้างหน้านี่คนซ้อนเลือกเพลงก็ได้
อ๋อ โอ้โหตัด
คนขี่ขี่ไปไม่ต้องยุ่งคนซ้อนนี่ปรับ
อ่า
volume กับเลือกเพลงข้างหลังเองได้ด้วย
ใช่ไหมคือแยกกัน
แยกกันจะบอกว่านี่เป็น option ที่ standard นะครับ
อ่าฮะ
กระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋าทรงยาวจริงๆของเขาติดรถอาจจะเป็นทรงสั้น
แต่ผมว่าก็โอเคนะมัน
อ่าอันนี้เป็นกระเป๋าทรงยาวแล้วก็
สูงยาว
มีกระเป๋าข้างหลังนี่
เวลาเปิด
ใส่เปิดใส่สัมภาระมาสบายๆเลย
อ๋อนี่เปิดเสียงอย่างนี้
ครับกระเป๋าหลังตัวเนี้ย
อืม
มันใส่หมวก full face ได้สองใบ
สองใบ
อ่าคนขี่คนซ้อนสบายๆแล้วก็ตรงนี้ก็ยังรัดของได้อีก นะครับ
คือ touring ไปเป็นอาทิตย์อะ
อ่าคือผมบอกเลยว่า สามสี่ คืนนี่
สบายอะ
สบายแล้วก็บางคนที่กลัวว่าจะหนักอ่ะก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเหมือนกับเขา balance รถมาดีอยู่แล้ว
balance จริงๆยอม balance balance รถดีมาก
เออ กระเป๋าตัวเนี้ยมันใส่มาเพื่อให้มีเบาะนั่งตรงนี้
บอกบอกเลยครับคนซ้อนนี่เพลินมากนุ่มนั่งสบายมีที่พนักแขนผมว่าถ้าถ้าเทียบกับตัว
ใช่ไหมเออ นะครับ
Adventure ก็ต้องไปไปเทียบกับ จี เอส
อ่า
พันสองร้อยห้าสิบเลย
แล้วเขาบอกเลยว่าถ้าไม่มีคนซ้อนนะสมมติไม่มีคนซ้อน
อืม
คุณถอดชุดนี้ออกก็ได้นะถ้าคุณถอดชุดนี้ออกคุณก็เหมือนคุณขี่ Street Glide
Street Glide
เออแต่ว่าอันนี้
โอ้แต่มันก็ถอดยากนะ
ถอดยากเพราะว่าชุด standard แต่ถ้าคุณจะเอาแบบว่าเขาเรียกชุดถอดเร็ว
อืม อ่าฮะ
ชุด Quick Move เนี่ย
อ่าฮะ
ก็ใส่ขาเพิ่มเข้าไปหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ยกทั้งกระเป๋าใส่ยกเข้ายกออกได้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกว่าผมผมว่ามันมีชุดนี่
เออ นี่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 ก็แรก
อ่าข้างหน้าของคนขี่
อ่า
ข้างหลังของคนซ้อนเขาจะมีชุด
มัน
headset
มันต้องเป็นสายระโยงระยางอะดิ
คือคือเข้าใจว่าแต่ก่อนอะคือพอเสียบแจ็คเนี่ย
อ่า ครับ
มันไว้เชื่อมกันระหว่างคนขี่กับคนซ้อน
ไว้คุยกันอ่าไม่ต้อง
จะได้ไม่ต้องชะโงกไม่ต้องตะโกนหากัน
อ่าฮะ
แต่ว่าตัวชุดของตัว control เนี่ย
ครับ
ระบบนำทางโทรศัพท์เครื่องเสียง
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเราได้เลย แต่มันมีข้อจำกัดก็คือว่าถ้าคุณเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับตัวเนี้ยอย่างพวกเราเนี่ยใช้บลูทูธที่อยู่ในหมวกกันน็อกเนี่ย
อืม อืม
มันจะแยก device ไม่ได้
อ๋อมันยังมีข้อกำหนดอยู่
คือถ้ามันก็จะเชื่อมเข้าอยู่ในนี้เลย เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ไม่สามารถเชื่อมกับพวกคุณได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่เชื่อมอยู่ในหมวกกันน็อกเนี่ยหรือหรือมีวิธีบอกมาด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีวิธีบอกนะ คือผมพยายามแล้วมันไม่ได้
อืม
แต่ถ้ามีวิธีแล้วเฮ้ยว่ามันเชื่อมลงไปในหมวกเชื่อมกับรถแล้วเชื่อมกับเพื่อนๆได้ด้วยบอกมาหน่อยก็แล้วกัน
อืม
แต่แต่นี่ผมก็เลยเอาง่ายด้วยการเอาโทรศัพท์เชื่อมกับหมวกเอา
เออดีว่า
ส่วนอันเนี้ยก็ใช้นำทางได้ตามปกติ แล้วฟังเพลงก็นี่มี ยู เอส บีอยู่แล้วก็ใส่เพลงเข้าไปเลย
ยู เอส บีให้
เปิดเพลงฟังสบายๆอ่าถูกต้องก็ล้านฝ่า
แหมชาร์จไฟได้ด้วย ล้านฝ่า
ล้านฝ่า
ก็คุ้มอะแต่ว่าถ้าถ้ามีตังค์ขนาดนี้ผมก็ไม่เอา
คุ้ม ทำไม
<laughs> ไม่ไม่คือเอาตัวเองเป็นหลัก
ทำไม
เพราะว่าขี่ทุกวันเนี่ยไม่ใช่ละเหนื่อยละ
อ่า
มันหนักไปแต่บอกว่าเออถ้าถ้าถ้าเป็นผม
แต่มันล้าแต่มันล้า
เออมัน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 กินแรงเกินไปดึงมากหรือเปล่า
อืมแต่ว่าราคาผมบอกว่าคิดดีๆนะเพราะอย่างที่โจ๊กบอกราคามันต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆนี่ขายของหน่อย
อือฮึ <laughs>
นี่มีชิลด้วยนะอันนี้ปรับอย่างนี้ให้ลมโฟเข้ามา
อะไรเหรอเนี่ยเออ
อ่า พอหนาวๆถ้าเกิดกลางคืนขี่กลางคืนขี่เย็นๆ
ปิดปิดอ่า
ปิดแล้วมีตรงขาด้วยเลื่อนปิดตรงนี้นะฮะระบายความร้อนได้ปิดได้เพราะนั้นเลือกได้เพราะว่าจริงๆแล้วผมจะบอกว่าราคาในตระกูล
เออ มี
touring อ่ะมันต่างกันนิดหน่อยคือตั้งแต่ Heritage ขึ้นมา Road King
ครับ
มาเป็นตัว Electra Glide ตัว Street Glide อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มาจนถึงกระทั่ง Ultra เนี่ยผมว่ามันต่างกันอยู่นิดหน่อยอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหน
ใช่
เออแต่ผมเป็นคนหนึ่งนะช่วงนี้ได้ข่าวว่า เอ เอส Harley Davidson นี่รถ Glide นี่มาเมื่อไหร่ก็หมด
อืม ใช่ไหม
เขาบอกว่าทรงอะไรอะทรง club style เข้ามา
โอ้โหแฮนด์อย่างเงี้ยแฮนด์อย่างเงี้ยวัยรุ่นชอบ
เออเออ อะไรเออพวกแบบต้องรถ Glide ต้องรถ
อ่าวัยรุ่นชอบ
Glide แต่ผมชอบความ touring ด้วยความที่มันเป็น touring อันนี้เป็นคันแรกเลยที่ผมแบบไม่ถึงกระบ่น
ไม่ถึงกระบ่นลูกลูกลูกชอบก็โอเค
ว่าว่า ไม่เออเออจริงๆลูกผมชอบว่ะ
<laughs>
นั่งฟังเพลงได้แต่ไม่ถึงกระบ่นเพราะอะไรคือแบบเสียงท่อก็ไม่คือจริงๆอยากได้ท่อที่มันอีกสัก step หนึ่ง
ให้มันมีซุ้มเสียงกว่านี้หน่อย
เออเพิ่มเพิ่มกอง
อืม
กอง stage แรกอะท่อกองกล่อง
อ่าท่อกองกล่อง
นิดนึงเออเพราะว่าเพลงมันฟังได้สบายๆอยู่แล้ว
stage แรก อือฮึครับ
นะครับอ่ะใครสนใจก็ติดต่อไปบ้านผม
<laughs> เอส
เอ เอส Harley Davidson
อ่า
นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นก็ฝากไปดูนะครับแล้วก็รถพวกนี้ต้องบอกเลยว่าลองขี่เพราะอย่างที่โจ๊กบอกตอนจับขึ้นมาเนี่ยอาจจะหนักแต่พอมันเริ่มลอยตัวผมว่าจริงๆถ้าคนที่มีทักษะการขี่รถอยู่แล้วอ่ะ
เออหนักหนัก อืม
คุณใช้เวลาสักสองวัน
เฮ้ยแป๊บเดียว
เนาะ เออไม่คือผมอ่ะ
คุณอย่าบอกสิว่าคุณเอารถมานาน
พอผม
<laughs> อย่าบอกดิว่าเอารถมาหลายวันละเออ
เขาเขาให้เขาให้ยืม
อ๋อขอยืม
ผมเขาให้ยืม
ขอยืม
เอามาอาทิตย์เดียวเอง
เออเออนั่นแหละ
ไม่ติดงานก็ไปเชียงใหม่แล้วตอนแรกกะว่าเช้าออกจากกรุงเทพ
นะ ฮะ
บ่ายจะไปกินข้าวซอยไปขับกรุงเทพ
โอ้โห นะ
ดูโหดไปหน่อย
ดูโหดไปหน่อย
นะอ่ะก็ไปลองขี่ดูได้นะครับสำหรับเจ้าตัว
ครับ
Ultra Limited คันนี้ครับ เป็นไงบ้างครับ บอกแล้วว่าสุดจริง ๆ ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ Mercedes AMG GTR สนใจอยากได้ AMG ครับ ติดต่อไปที่ Benz Primus Auto House เลียบทางด่วนรามอินทราณรงค์ครับ เดินตรงเข้าไปแล้วถามหาได้เลย อยู่บนชั้น สอง ในโซน AMG คุยได้เลยครับ ติดต่อพี่ต้อมก็ได้นะครับ หรือว่าติดต่อพี่เต็นก็ได้นะครับ เข้าไปถามหาได้เลย ส่วน Harley Davidson แน่นอนครับ จะไปดูที่ไหนไม่ได้ครับ นอกจาก aas Harley Davidson ครับ จะโชว์รูมวิภาวดีรังสิตหรือจะไปที่สุขุมวิทจะไปที่พัทยาได้หมดนะครับ นี่คือ best dealer ของ Harley Davidson ครับ ไปดูได้นะครับ มีทุกรุ่นทุกแบบให้ลองขี่ครบ ๆ เลยนะครับ ทั้งหมดนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับ ไว้มีโอกาสอยากจะดูอะไร อยากจะเห็นอะไร อยากให้ทำอะไร บอกเข้ามาครับ เข้าไปกด Follow กดไลค์กันให้หน่อยนะครับ ในทางเพจได้ไลน์ของเรานะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันมา เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด